สวัสดีครับนานาครับวันนี้ก็จะมาทำ สูตรเหยื่อที่เหลือนะครับ ว่าจะผสมอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเหยื่อเหลือครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มมีลามีอะไรขึ้นนะครับนี่ครับ ก็เหยื่อเหลือหลายอาทิตย์นะครับ นี่ครับ บางทีก็เป็นเดือนนะครับสูตรเหยื่อครับ ที่มันเหลือนะครับ ว่าเราจะทำอะไรให้ทำยังไงให้มันมีกลิ่น กลับขึ้นมานะครับนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหัวเชื้ออย่างดีเลยครับนี่ครับเป็นหัว เชื้อหมักอย่างดีเลยครับ นี่ครับ ก็มาชมนะครับมีแค่นี้นะครับ ก็จะมี หัวอาหารปลากินพืชนะครับ ส่วนผสมที่จะเพิ่มนะครับ แล้วก็ลำสดนะครับนี่ครับ ลำสดนะครับ มีแค่นี้ครับ ที่เราจะเพิ่มปริมาณมันนะครับให้มันมีกลิ่นกลับคืนมานะครับ ก็มาชมกันเลยครับ ก็เติมลำลงไปนะครับ ลำก็ต้องใส่ไม่เยอะครับ ก็ประมาณสัก นี่ครับ ประมาณ ชามก๋วยเตี๋ยวครับนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวนะครับ พอปั้นติดนะครับนี่ครับ นี่ครับ วิธีผสมเหยื่อเหลือนะครับเวลาจะไปตก เวลาจะไปตกใหม่นะครับเอาเหยื่อสูตรเหยื่อเก่าไปตกใหม่ครับ แล้วก็ผสมประมาณนี้ครับนี่ครับ แล้วก็เพิ่ม ตัวนี้ไปครับ นี่ครับ หัวอาหารปลากินพืชนะครับ หัวอาหารปลากินพืช ก็ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่ามันมีหัวเชื้ออยู่แล้วครับ ใส่ไปแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นเก่าแล้วนะครับกลิ่นสูตรนี้ ก็ประมาณนี้พอครับนี่ครับนิดเดียวครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ที่ผมมาร์กไว้นะครับก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งครับก็เทไปนะครับ นี่ครับ ก็คลุกเคล้านะครับ นี่ครับคลุกเคล้ากับลำก่อนนะครับ นี่ครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ คลุกเคล้าไปเลยให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้คือเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะครับ นี่ครับ ก็ไม่เยอะครับประมาณนี้ครับ ก็เวลาไปตกก็ผสมกับน้ำตามไม้ธรรมชาตินะครับ นานาครับ ผสม เอาน้ำไม้ธรรมชาติผสมนะครับ ไม้ที่เราไปตกนะครับ นี่ครับ โอ้กลิ่นหอมเหมือนเดิมครับ นี่ครับ กลิ่นเก่าครับ กลิ่นเก่าเหมือน เมียเก่าที่เคยได้อยู่ร่วมด้วยกันนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่ากลิ่นเก่า ไม่ต้องคุยอะไรมากมายครับรู้ใจกันนี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ย นี่ครับเป็นสูตรหมักได้อีกนะครับ นี่ นี่นะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ไปตกให้ดูนะครับมันจะมีตัวกินไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสูตรที่เรา ที่เหยื่อเหลือนะครับ เหยื่อเหลือจากการตกเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เวลาจะไปตกก็เพิ่มแค่ลำแล้วก็ หัวอาหารปลากินพืชนะครับหรือว่าหัวอาหารปลาดุกก็ได้ครับ ง่ายๆครับ เวลาจะไปตกก็เอามาเอาน้ำไหมธรรมชาติ ผสมนะครับพอปั้นติดนะครับ นี่ครับก็ไปตกได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเล็กนะครับ ก็ดูนะครับว่า เหยื่อเหลือเหยื่อเก่าเนี่ยเราไปตกมันจะได้ตัวไหมนะครับ นี่ครับผมก็ทำมาแล้วครับ ก็สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ